มากับอีกตอนหนึ่งครับผมสำหรับกระบี่ผีเสื้อดาวตกครับผมเป็นตอนที่ มีเสียงเพลงลิขสิทธิ์นั่นเองครับผมนะคุณสามารถหาดูจากใน YouTube ได้ยากมากครับผมนะด่านนี้ต้องเปลี่ยนไฟล์ก่อนนะผมนะไฟล์นี้นะ ผม SN09 ครับผมให้เป็น5ครับผมกฎในการเล่นก็คือ5นะครับผมปล่อยให้เวลามันผ่านไป นะครับผมก็เซฟนะเปลี่ยนแล้วก็เซฟนะคุณก็สามารถ เล่นด่านนี้ได้ชนะนะครับผมปกติจะเล่นจะไม่มีทางชนะได้นะผมจะไม่เจอด่านสุดท้ายนะฮะถ้าเราไม่เปลี่ยนไฟล์ตรงนี้เนาะ แล้วหาดูใน YouTube ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าเสียงเพลงเนี่ยติดลิขสิทธิ์ครับ ต้องเปลี่ยนเสียงเพลงใหม่ทั้งหมดครับผมคือผมปิดเสียงออกหมดเลยนะ ฮะ แล้วก็ฟังเพลงฮิปฮอปผมไปแล้วกัน นะ <laughs> รอน้องล่วงลงไปแล้วก็จะเป็นการชนะนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยกฎของด่านนี้ก็คือให้เสมอกันแต่ว่าผู้แปลคือเอเชียซอฟซื้อเกมมาวันนี้เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วนะครับผม เกมเนี่ยพอเขาซื้อมาแล้วมาแปลเนี่ย เขาได้วางบั๊กเอาไว้สำหรับคนที่โหลดเถื่อนนะครับผม ป้องกันการโดนแฮ็กนะครับผมนะป้องกันการพวกที่เล่นเถื่อนนะครับผมเอาไปเล่นยังไงก็ไม่เล่นไม่จบนะครับ แต่ต้องซื้อแท้เท่านั้นนะครับ แต่เกิดกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยนะครับผมหาแผ่นแท้ไม่เจอแล้วเพราะมัน20 ปีแล้ว ก็เลยเล่นเกมนี้ไม่จบนะครับผม <laughs> โอเคจบภารกิจแล้วครับ นะฮะ ต้องไปแก้ไฟล์ก่อนนะเขาวางบั๊กไว้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่โหลดเถื่อนแล้วเนาะ ในตอนนี้เมืองสิงชุนก็สู้กันสุดท้ายน้องก็โดดหนีนะเอายาถอนพิษให้ เนาะ คิดถึงเรื่องราวต่างๆแล้วนะฮะเมืองสิงชุนก็เลยตัดสินใจที่จะกระโดดลงไปช่วยน้องซะเลยนะครับผม ก็เป็นการจบในส่วนของตอนนี้